ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibes Hub แหล่งรวมความหลงใหลในรถยนต์ และความรู้ด้านยานยนต์ ขั้นสูงวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Mazda 2 ปี 2026 โฉมใหม่รถยนต์แฮทช์แบ็กขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมการปรับปรุงครั้งใหญ่สไตล์ทันสมัย และสัมผัสการขับขี่อันน่าประทับใจสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับรถระดับเดียวกันหากคุณชื่นชอบรถยนต์ขนาดเล็กที่มีบุคลิกโดดเด่น Mazda 2 ปี 2026 จะต้องชนะใจคุณอย่างแน่นอน รอติดตามชมจนจบ Mazda 2 ปี 2026 ถ่ายทอดเอกลักษณ์การออกแบบล่าสุดของ Mazda ผสานเส้นโค้งโฉบเฉี่ยวเข้ากับเส้นสายสปอร์ตเฉียบคมเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ด้วยกระจังหน้าเรียวบางลงไฟหน้าเลดดุดันและกันชนดีไซน์โฉบเฉี่ยว ให้ความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ และมั่นใจด้านข้างของเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวดีไซน์ล้ออัลลอยใหม่ และขนาดกระทัดรัดมอบความสมบูรณ์แบบสำหรับการขับขี่ในเมือง พร้อมสะกดทุกสายตาในทุกเส้นทางด้านหลังโดดเด่น ด้วยไฟท้ายเลดรุ่นปรับปรุงใหม่ ประตูท้ายดีไซน์ใหม่ สะอาดตาและกันชนดีไซน์แอโรไดนามิกที่ลัก งอตัวยิ่งขึ้นทำให้รถทั้งคันดูทันสมัย และมีสไตล์กว่าที่เคยมาสด้าทุ่มเทอย่างหนัก เพื่อให้รถทั้งสองคันนี้ยังคงความอ่อนเยาว์พร้อมมอบสัมผัสแห่งความหรูหราที่มักพบเห็นได้ในรถรุ่นใหญ่ ภายใน Mazda 2 ปี 2026 คุณจะได้สัมผัสกับห้องโดยสาร ที่ผสมผสานการใช้งานจริง เข้ากับสัมผัสระดับพรีเมียมอย่างเหนือชั้นมาสด้าใช้วัสดุคุณภาพสูงแผงหน้าปัดแบบสัมผัสนุ่ม และการเย็บตะเข็บที่ประณีต ช่วยยกระดับห้องโดยสารให้หรูหราขึ้นในทันทีหน้าจอสัมผัส ขนาด 8.8 นิ้วใหม่ ติดตั้งอย่างโดดเด่นบนแผงหน้าปัดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัล มีความทันสมัย และชัดเจนให้ข้อมูลทั้งหมด ที่ผู้ขับขี่ต้องการด้วยกราฟิกที่คมชัด และมีชีวิตชีวาเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อความสบายยิ่งขึ้นพร้อม เบาะนั่งที่นุ่มสบายและรองรับด้านข้างได้ดีขึ้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่ระยะไกลพื้นที่ภายในห้องโดยสารยังคงขนาดกระทัดรัด แต่ได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาด พร้อมพื้นที่วางขาด้านหลังที่ใช้งานได้จริง และพื้นที่เก็บของที่ชาญฉลาดช่วยให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นโดยรวมแล้ว ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราสะดวกสบาย และล้ำสมัยกว่า Mazda 2 รุ่นก่อนหน้า ในด้านสมรรถนะ Mazda 2 ปี 2026 ยังคงโดดเด่น ด้วยเอกลักษณ์การขับขี่ที่สนุกสนานตามแบบฉบับของ Mazda ภายใต้ฝากระโปรงโดดเด่น ด้วยเครื่องยนต์ SKYACTIVG ขนาด 1.5 ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้กำลังที่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันเป็นเลิศและตอบสนองฉับไวระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ และแชสซีที่เบากว่ามอบ ประสบการณ์การขับขี่ที่สมดุลและเร้าใจยิ่งขึ้นทำให้การเลี้ยวโค้งแคบๆ และการขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องเพลิดเพลินอย่างแท้จริง Mazda ยังปรับปรุงระบบเก็บเสียงให้ดีขึ้น ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นแม้ในขณะขับขี่ด้วยความ เร็วสูงไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางหลวง หรือฝ่าการจราจรที่พลุกพล่าน Mazda 2 ยังคงรักษาความมั่นใจ เสถียรภาพ และการควบคุมรถที่น่าประทับใจสำหรับรถยนต์ขนาดกระทัดรัด ความปลอดภัยยังก้าวไปอีกขั้นด้วยฟีเจอร์ Mazda IACTIVESENSE ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ซึ่งรวมถึงระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลัง และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติการปรับปรุงเหล่านี้ทำให้ Mazda 2 ปี 2026 ไม่เพียงแต่มอบความสนุกสนานในการขับขี่เท่านั้นแต่ยังมอบความอุ่นใจอีกด้วย ในส่วนของราคา Mazda 2 ปี 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ราคาจับต้องได้ขึ้นอยู่กับตลาดทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด ในกลุ่มรถยนต์คอมแพคด้วยดีไซน์ที่ปรับปรุงใหม่ คุณภาพภายในที่ดีขึ้นเครื่องยนต์ที่ทรงประสิทธิภาพ และระบบความปลอดภัย ที่ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นทำให้ Mazda 2 ปี 2026 กลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับผู้ซื้อที่มองหาสไตล์ประสิทธิภาพ และความน่าเชื่อถือในหนึ่งเดียว ขอบคุณที่รับชม Auto Vibes Hub หากคุณชอบรีวิว Mazda 2 ปี 2026 แบบเจาะลึกนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม เพื่อรับชมคอนเทนต์ยานยนต์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้า